สวัสดีครับผมอยู่กับน้องจ้องนะฮะ
สวัสดี
ซึ่ง เป็นไกด์ที่นี่อยากให้เล่าเรื่องราวของหลวงพระบางนะฮะ
โอ้โดย
ครับ
อ่าจะยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะเข้าที่หลวงพระบาง
ครับครับ ครับ
หลวงพระบางเป็นเมืองน้อยๆเมืองหนึ่งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศลาว
ครับครับ ครับ
แต่ว่าเมืองนี้เข้าเป็นมรดกโลกมาได้อยู่ยี่สิบเอ็ดปี
สามเอ็ดปีนะฮะ
โดยไม่แล้วเพราะเข้าเป็นมรดกโลกนับตั้งแต่ปีพศสองห้าสามแปดเนาะของพุทธศักราชคนลาวก็เอิ้นว่าเป็นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า
ครับครับ ครับครับ
ที่เมืองนี้ได้เข้าเป็นมรดกโลกจะมีด้านสามเงื่อนไขขององค์การยูเนสโกที่รับเอา
ครับ ครับ
หนึ่งคือด้านโบราณสถานเราจะเห็นศิลปะสถาปัตยกรรมตึกอาคารบ้านเรือนวัดวาอารามต่างๆที่ว่าเป็นศิลปะที่โดดเด่นของเมือง
ครับครับ ครับ ครับ
แล้วก็สองธรรมชาติตัวเมือง
ครับ
เมืองนี้ล้อมรอบด้วยภูเขาทุกสังเกตเลยนะเป็นเมืองสีเขียว
ครับครับ
ภูเขาล้อมรอบแล้วก็มีแม่น้ำ
ครับครับ
ล้อมรอบตัวเมืองอีก
ครับ
สามก็คือเรื่องทางด้านวิถีชีวิตการเป็นอยู่เราจะเอิ้นว่ามรดกทางด้านวัฒนธรรม
ครับ
การใส่บาตรข้าวเหนียวตอนเช้าเห็นตลาดทุกอย่างวิถีชีวิตบุญงานประเพณี
อ่า ครับครับ ครับครับ
เวลามีบุญงานก็จะทำคือเก่าเฮ็ดคือเก่าทุกอย่าง
ครับครับ
บ่เคยเปลี่ยนแปลง
ครับ
ดังนั้นเราจะเอิ้นว่าหลวงพระบางเป็นเมืองมรดกโลก
ครับ
ที่ยังมีลมหายใจอยู่
อ๋อเป็นเมืองที่มีลมหายใจ
โดยแม่นแล้วเพราะว่า
เป็นสโลแกนที่นี่นะฮะ
แม่นแล้วเพราะว่าบางคนบอกว่าเป็นมรดกโลกเนาะแต่ว่าอาจจะได้ทางด้านโบราณสถานก็คือหนึ่งอย่าง
ครับครับ ครับ
เพิ่นจะบอกว่าจุดนี้หรือว่าบริเวณนี้
ครับ ครับ
ที่กำหนดเอาเป็นมรดกโลก
ครับครับ
แต่อันนี้บ่แม่น
ครับ
ได้ทั้งหมดของเมืองหลวงพระบาง
ครับ
เลยว่าเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาปุ๊บ
ครับ
เขาบ่ได้สัมผัสแต่ว่าสิ่งเก่าแก่โบราณสถานเขาจะได้สัมผัสทางด้านวิถีชีวิตจิตใจของผู้คนในเมืองหลวงพระบาง
ครับ ครับ ครับ
เขาจึงได้รู้ว่าอันนี้แหละเป็นวิถีชีวิตของคนลาวแท้ๆ
ครับที่นี่เขาจะ
ของแท้และดั้งเดิม
เขาจะอนุรักษ์เกี่ยวกับประเพณี
โดยแม่นแล้ว
ครับมีอะไรบ้างฮะ
ยกตัวอย่างว่าเป็นช่วงออกพรรษาเนาะ
ออกพรรษานะฮะ
ออกพรรษาคนลาวจะมีลอยกระทงไล่เหือไฟ
ครับ ครับ
ห้าก็ผ่านมาเนาะทุกอย่างเขาก็เฮ็ดตามปกติ
ครับ
แล้วก็ตื่นเช้ามาทางด้านการใส่บาตรหยาดน้ำประเพณีทุกอย่าง
อ่า ใส่บาตรข้าวเหนียว
บ่เคยขาด
ครับ
ทุกมื้อพระสงฆ์ย่างบิณฑบาตเป็นร้อยๆองค์
ครับ
โดยที่ว่าบ่ต้องกำหนดเอาวันเวลาบ่ต้องรอท่าเทศกาล
ครับ
งานใดงานหนึ่งบ่แม่น
ครับ
จะเป็นแบบนี้ทุกมื้อของหลวงพระบางในตอนเช้าเป็นวิถีชีวิต
ครับ ครับ
ของแท้และดั้งเดิมเลยแหละ
ครับ ที่หลวงพระบางนี่โดยโดยทำเลแล้วคือแม่น้ำโขงล้อมรอบนะ
โดยแม่แม่แม่น้ำคองจะเป็นแม่น้ำไล่ผ่านไล่ตัดเป็นแม่น้ำเส้นใหญ่แต่ว่าจุดที่ล้อมรอบจะเป็นแม่น้ำคาน
ไหลไหลตัดมา อ๋อครับครับ
แม่น้ำคานจะเป็นแม่น้ำไส้น้อยไส้เที่ยวแต่ว่าอ้อมตัวเมือง
ครับ ครับ
งาม
สปป.ลาวเรามีมีกี่สายน้ำฮะ ถ้าสมมติว่าทางประเทศไทยมีปิงวังยมน่าน
เฉพาะ โดย โดยแม่น้ำของไทยปิงวังยมนานกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ
ครับ ใช่ใช่
เฉพาะของลาวเองเนี่ย
ครับ
เป็นภูเขาอยู่ในลาวหลายที่สุดเลยว่ามีแม่น้ำทั้งหมดสิบสี่สาย
สิบสี่สาย
โดยแม่แล้วเฉพาะในหลวงพระบางนี่ก็จะมีแม่น้ำอู
ครับ
แม่น้ำ เตือง
ครับ
แม่น้ำดงแล้วก็แม่น้ำคาน
ครับ ครับ
สี่สายแล้วเฉพาะแต่หลวงพระบาง
สี่สาย ครับ
ยังบ่ได้รวมอีกหลายๆจังหวัดของลาว
ครับครับอ่าน้องจ้องมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้าน
โดย
มามาเที่ยวที่
โดย
หลวงพระบาง
ที่จริงก็อยากเชิญชวนเนาะแค่ทั้งทุกคนทั้งคนลาวและก็ต่างประเทศ
ครับ ครับ
ได้เข้ามาเที่ยวหลวงพระบางเป็นเมืองที่น่าหลงใหลและมีเสน่ห์เพราะว่าเมืองนี้อาจจะเป็นเมืองน้อยๆแต่ว่า
ครับ
เราจะรักษาทางด้านศิลปะและสถาปัตยกรรมทุกอย่างวิถีชีวิตทุกอย่างอยากให้เข้ามาสัมผัสด้วยตัวของท่านเอง
ครับ
และจะคงว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่มาแล้วจะอยากย้อนกลับมาอีก
ครับ
มันบ่แม่นว่ามาครั้งนี้แล้วบ่มีครั้งต่อไปบ่แม่นว่าทุกคนว่ามาแล้วต้องหวนกลับมาเพราะเมืองนี้เป็นเมืองแห่งความสุข
ครับ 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 ขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ